คำถามก็คือว่าเรากำลังตกหลุมพรางของ False Urgency หรือเปล่านะครับ เรามาดูสัญญาณเตือนกันครับว่าลักษณะของ False Urgency เนี่ยเป็นยังไงหรือว่ามันมีสัญญาณบอกเหตุอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1 คือเราทำงานล่วงเวลาตลอดเลยเพราะว่ามีงานด่วนแทรกเข้ามาไม่หยุดเลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือว่าในเวลางานที่เราควรจะได้ทำงานของตัวเองนะมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันมีงานแทรกจากคนนั้นคนนี้ทีทำให้มีโปรเจกต์เข้ามาไม่หยุดจนเบียดเบียนเวลาที่ควรจะได้ทำงานจริง ๆ แต่กำหนดส่งงานก็คงยังเหมือนเดิม สุดท้ายเพื่อทดแทนเวลาที่เสียไปนะครับ เราก็ต้องทำงานด้วยจำนวนชั่วโมงที่มากขึ้นนะครับทำงานวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะข้อที่2คือรู้สึกผิดที่ทำงานได้ไม่มากพอนะครับบ่อยครั้งเนี่ยเรามักโทษตนเองก่อนเสมอว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งปวงนะครับเมื่องานเสร็จไม่ทันเวลาทั้งหมดนะครับทำให้เรารู้สึกผิดว่าทำไมทำงานได้แค่นี้ทำไมประสิทธิภาพการทำงานของเราต่ำเนาะเราควรจะได้งานเยอะกว่านี้นะครับหรือว่าให้เราไม่เก่งหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนู่นเลยเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเวลาการรักษาสมดุลระหว่างเวลาคุณภาพและต้นทุนนะ time quality and cost เนี่ยฝรั่งก็ชอบพูดกันเนาะข้อที่ 3 คือได้รับ feedback จากใครก็ตามว่าต้องจัดลำดับความสำคัญของงานมากกว่านี้นะครับ feedback อันนี้ตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว การทำงานทุกวันเนี่ยต้องมีการจัดลำดับความสำคัญอยู่เสมอนะครับ โดยปกติแล้วการจัดลำดับความสำคัญจะแบ่งเป็น 2 มิติ คือความเร่งด่วนและความสำคัญนะครับ เราต้องกลับมา refresh ความเข้าใจและ reset การตั้งค่ามาตรฐานความสำคัญและเร่งด่วนกันอีกครั้งหนึ่งพูดง่ายๆคือต้องรู้ว่าอะไรที่เป็น urgent กับ important ไม่เหมือนกัน นะฮะไม่จำเป็นว่างานด่วนจะสำคัญนะครับ งานสำคัญมีทั้งด่วนและไม่ด่วน ไม่ด่วนก็มีนะฮะข้อที่ 4 คือโปรเจกต์ที่ทำอยู่คืบหน้าช้ากว่าที่คิดหรือไม่คืบหน้าเลยนะครับ งานด่วนจอมปลอมเนี่ยตัวมันเอง มักไม่ใช่งานด่วนที่สำคัญต่อความคืบหน้าของโปรเจกต์ใหญ่นะครับอาจจะเป็นงานยิบย่อยคือบางทีเลื่อนออกไปหรือไม่ทำเลยยังได้เลยนะฮะแต่เพราะว่ากำหนดส่งมันใกล้มากนะฮะแล้วคนก็ดูร้อนรนกับมันเหลือเกินนะครับคนจำนวนมากจึงไม่มีเวลาคิดทางอื่นนอกจากทำมันให้เสร็จดีกว่า ทีนี้วิธีการแก้ไขงานด่วนจอมปลอมทำยังไงนะครับหนึ่งคือมองหาที่มาของความเร่งด่วน นอกจาก deadline แล้วเนี่ยภายใต้ฉากหน้าของงานด่วน ที่หลายคนถูกให้ทำก็คือความวิตกกังวลนะครับของหัวหน้านี่แหละนะครับหรือของใครก็ตามที่ให้งานเรามา ความวิตกกังวลเนี่ยได้ถูกซ่อนไว้ในงานนั้น และนำมันไปสร้างความกดดันและความกังวลให้สมาชิกใน ทีมในรูปแบบของงานด่วน การจะกำจัด False Urgency ออกไปได้ต้องรู้ทันความเร่งด่วนนะครับด่วนนะรู้ว่าด่วนแต่ว่าสำคัญจริงหรือเปล่า หากไม่เสร็จงานมันจะไปต่อไม่ได้เลยไหม หรือว่ามันด่วนเพราะว่าเราอยากเติมเต็มความรู้สึกบางอย่าง เช่น ความรู้สึกวิตกกังวลของเราเท่านั้นเองนะอันนี้ต้องแยกดีๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าสำคัญมากนะครับ ข้อที่ 2 คือจัดลำดับความสำคัญโดยไม่ยึดติดกับ กำหนดส่งที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ เราต้อง reset มาตรฐานความสำคัญของความด่วนในองค์กรสมัยนะฮะ คืองานเร่งด่วนเนี่ยมี มีองค์ประกอบใดบ้างเราต้องมาคุยกันนะครับ เช่นเร่งด่วนเพราะว่ามันเป็นงานของลูกค้าใหญ่สปอนเซอร์เจ้าใหญ่ หรืออาจจะเป็นของคนที่มีอิทธิพลมากๆกับองค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นสมมตินะสมมติเรานิยามแบบนี้ เราต้องพิจารณามิติอื่นด้วยนะโดยประเมินว่า งานนั้นอ่ะมันสำคัญมากเท่าไหร่และเร่งด่วนมากเท่าไหร่นะครับวิธีการก็ง่ายมากใช้ Eisenhower Matrix นะครับ Priority Matrix นะครับ มันจะมีงานอยู่ 4 อย่างก็คืองานสำคัญและด่วนนะครับงานสำคัญที่ไม่ด่วนนะฮะแล้วก็งานด่วนแต่ไม่สำคัญ แล้วก็งานที่ไม่สำคัญแล้วก็ไม่ด่วนนะครับและด้วยการทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าไอ้งานที่ด่วนแต่ไม่สำคัญคืออะไรโดยดูที่เฮ้ยมัน create output จริงหรือเปล่าเป็นต้นนะครับข้อที่3คือรู้จักเป็นคนที่ไม่ต้องตื่นตระหนกกับทุกเรื่องมากก็ได้ นะฮะต้องบอกว่าถ้าเราไม่ตื่นตระหนกกับทุกเรื่องคือเราพิจารณาจริงหรือไม่มีกระทั่งการถกเถียงกันด้วยกับหัวหน้าเราหรือใครก็แล้วแต่ว่า ไทม์ไลน์มันจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้จริงเหรอ นะครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันก็มีพลังงานจำกัดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราลองพิจารณาก่อนไหมเอ๊ะว่า มันจะต้องถูกจัดการยังไงการมาถกเถียงกันเรื่องไทม์ไลน์เรื่องว่าเมื่ออะไรต้องทำก่อนทำหลังเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากนะในองค์กรนะครับแล้วก็ในทีมด้วยเพราะว่ามันช่วยให้คนเนี่ยเข้าใจจริงๆว่าทำไมเรื่องนี้ถึงถูกให้ความสำคัญแบบนี้ในตอนนี้เป็นต้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ